พายุไต้ฝุ่นโคอินุเมื่อเช้าเข้าที่ไต้หวันนะฮะมีรายงานว่าน้ำท่วมหนักแล้วก็มีคนบาดเจ็บ สองร้อย กว่าคนครับ และตอนนี้ก็เตรียมที่จะขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนด้วยครับสำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะครับว่าทางการมณฑลฝูเจี้ยนและมณฑลกวางตุ้งของจีน เตรียมพร้อมรับสถานการณ์คลื่นพายุซัดฝั่งหรือว่า Storm Surge ในขณะที่พายุไต้ฝุ่นโคอินุกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้แผ่นดินจีนด้วยนะครับก็ได้ระงับการให้บริการเรือข้ามฟาก ยี่สิบเก้า ลำที่ให้บริการ ยี่สิบสาม เส้นทางในมณฑลฝูเจี้ยนชั่วคราวครับ แล้วก็ระงับการทำงานของเรือ เก้าสิบเก้า ลำ ในโครงการก่อสร้างนอกชายฝั่ง ห้าสิบสอง โครงการนะครับ ปิดจุดชมวิวต่างๆที่เสี่ยงอันตรายจากพายุครับ หลังจากที่ทางการมณฑลฝูเจี้ยนเนี่ยได้ประกาศเตือนภัยพายุลูกนี้ในระดับ สาม เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งจีนนี่มีระบบเตือนภัยสภาพอากาศสำหรับพายุไต้ฝุ่นทั้งหมด สี่ ระดับนะครับ ระดับหนึ่งเนี่ยก็คือรุนแรงหนักสุดเลยนะครับ โดยทั้งนี้ครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาไต้ฝุ่นโคอินุเพิ่งจะพัดขึ้นฝั่งไต้หวันแล้วก็เคลื่อนตัวผ่านพื้นที่ตอนใต้ของเกาะ ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน แต่ว่าก็ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะครับ